สวัสดีสวีเดนนะคะ วันนี้ก่อนไปทำงานนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาพอดีน้องสาวมาหา จะมาจอบเบิ่งเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวลาตรงไปมองอันมองนี่มองเขาอันเห็นบ่ไม้มองดักมองแถวนี้บ่มีดอกมองแถวนี้บ่มีนี่มองนั่นมองเขาอันดักสัตว์นะ นี่จ้ะป่าเห็ด สิมาจอบเบิ่งอันเห็ดดำ ว่ามันมีบ่สะได ก่อนไปเฮ็ดเวียก พอดีอันแม่ยายนางมีเพื่อนนะ อันแถวโพ้นนั่นล่ะแถวโพ้นโพ้นโพ้น ป่าเห็ดพี่น้อง ส่วนมากอันเห็ดเพิงบ่ค่อยมีดอก สิมีแน่ก็แม่นเห็ดอัน เห็ดดำเห็ดเหลือง อันนี้ก็มองเขาจอบดักสัตว์ ไว้ยิงสัตว์ นี่แหละมองเดินแถวนี่แหละเนี่ยถ้ามันมีก็จะมี มันเบิดไป มาจอบเบิ่งซะได้ เดี๋ยวมากระโปรงพี่มา นี่ล่ะพ่นนี่พ่นนี่ล่ะ แถวนี้กัน แถวนี้กันเนี่ยมึงตาดีๆเด้อ ขอเฮ็ดเด้อจ้าเด้อมีบ่ มาจอบเบิ่งซะละ <laughs> มีบ่ มันเปื่อยแล้วบ่ นี่คือบ่เห็นจักดอก <laughs> ดอกกำลังขึ้น มันคือตาดีแต่ว่าพี่บ่ทันเห็นจักดอกอยู่เห็ด เออ น้องเขาไปเอา เขาได้เห็ดแล้ว <laughs> ถ้าไม่ใช่นางว่าท่านเห็ดเห็นเห็ดอยู่เห็ด เป็นแบบใดเห็ด เอาสุดเทือกันมากกับเห็ดอักลากอยู่เด้ละมน แม่นบ่แสดงว่ามีคนมาเก็บด้วยนี่ เฮ้ ดอกโอระนอแล้วนี่ ว่าปกติมันเห็ดอักลากอยู่เด้อันกับมันมีนะแถวนี้ล่ะ แสดงว่ามีคนมาเก็บเนาะ มิด ไม่เห็น ฮะ มีคนมาเก็บ นี่เด้พี่น้อง แต่ว่ามีคนมาเก็บอีหลีหั่นล่ะ นี่ เห็ด โอ้ มาช้ากว่าเขา ถัง พี่น้องเบิ่งถังเห็ด <laughs> ถังเห็ดเด้นี่ อันเบิ่มเบิ่มเลย เห็ดไม่มีสักดอก ปกติตอนนั้นพี่มาเนาะ มันเห็ดอักลากอยู่แหม นี่ล่ะ จุ่มนี่ล่ะ แม่นบ่
โอ้ย ป่านนี้ล่ะก็สิมีคนเก็บ
เออ มีคนเก็บแล้ว ถอยสั่น พี่น่ะ แม่นอยู่ดอก เขามาเล่าไปแล้วนี่ มันดอกใหญ่อยู่พี่ หาขึ้นไปทางนั้นปะ ไอ้ม่อนขี้หนาวอยู่เด้นี่ <laughs> พาน้องมาอัน น้องสาวมาหากับพามาเข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง ป่าเห็ดพี่น้อง ป่าเห็ด เบิ่ง แม่นเบิด แม่นเบิดเดินพี่น้อง ป่าสนงามงาม ปะม่วน เฮาหาไปทางพุ้นปะ บ่ต้องไปดอกทางพุ้นน่ะ มันสิเข้าไปในโพด เฮาหาออกไปทางนี่ ฮะ มีอยู่บ่ เอามีคันบ่ฟ้าวกับหาซั่น ฟ้าวหวา ใส่ ใส่ คนมา <laughs> เห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่ว่าอันนั้นมันหน่อยแหม
อ๋อ มันหน่อย
เออ สุดเทื่อพี่มาเห็น พี่มาเห็นมันอันลักอักลากหลายกว่านี้แหม
เขาเก็บไปก่อนแล้วมันก็เลยบ่หลาย
โอ้ย อันนี้มันหน่อยโพด มันหน่อยโพด โอ้ย มีคนมาเก็บอีหลีหั่นละมน เห็นแต่ตอพี่น้อง นี่ มีคนมาเก็บไปแล้ว